ออกบรรยากาศเรื่องของการศึกษาทางด้านนี่แหละครับเรื่องของตัวถ้ำต่างๆให้ทุกคนได้เบิ่งครับนามานานนะครับนะที่ทุกคนได้เห็นวันนี้นะครับ นี่ครับโอ้สวยงามครับทุกคนครับสวยงามจริงครับผมนะ เป็นอีกภาพหนึ่งเนาะที่เราได้ไปเห็นแล้วแบบอยากให้ทุกคนได้หินย้อยลงมาครับซึ่งหินย้อยที่หลังก็จะมีน้ำที่หยดลงมานะครับผมนะ เขาก็เรียกว่าเป็นหินที่ มีการ อายุยาวในเรื่องของ สิ่งที่อยู่รอบกายของเขาทุกคนครับนี่แหละครับเห็นไหมเป็นรูปร่างต่างๆน้ำที่เรามาได้ถ้ำแห่งนี้นะครับผมมีการกัดเซาะของน้ำนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมนะอู้ตรงนี้ครับเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็นรูปร่างนะให้ทุกคนได้เห็นนะครับคล้ายๆกับ น้ำที่เรามาได้ถ้ำแห่งนี้นะครับผมมีการกัดเซาะของน้ำนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมนะอู้ตรงนี้ครับเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็นรูปร่างนะให้ทุกคนได้เห็นนะครับคล้ายๆกับ รูปเป็นไงครับดีไหมครับผมมันนี่เป็นส่วนหนึ่งที่หลายๆคนที่ได้เห็นแล้วว่ามีความสวยงามทางธรรมชาตินะครับผมที่บุญเรียงเห็นเรื่องหิน งอกและหินย้อยนะครับผมมีการจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมวันนี้บุญเรียงถือโอกาสเอามาให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ามีความสวยงามแบบไหนแล้วก็เป็นสิ่งที่เรา ต้องเรียนรู้ไว้สองข้างทางที่เราเดินเข้าไปนะครับทุกคนครับ นะฮะโอ้โหนะครับผมนะเป็นรูปร่างนะเกิดการกัดเซาะของน้ำสมัยแต่ก่อนก็เกิดแบบมีเรื่องของน้ำเนี่ยครับโอ้เป็นลักษณะรูปร่างต่างๆกันนะซึ่งมีความสวยงามนะครับถ้าเราได้สัมผัสของจริงนี้จะเห็นรู้สึกถึงความแบบนะความสวยงามจริงๆนะครับนะฮะเป็นลักษณะของ มันน่าสนใจนะครับน่าศึกษาดูนะครับผมเรื่องของทางด้านเนาะเรื่องของตัวเรื่องหินต่างๆนะครับนะให้ทุกคนได้เห็นวันนี้บุญเรียงเสียงใสได้ในการที่ได้ดูความสวยงามที่เกิดขึ้นจากการที่เราไปเดินดูในถ้ำแห่งนี้นะครับ เนี่ยครับเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยครับผมยิ่งเข้าไปลึกๆก็จะรู้สึกว่าโอ้แบบออกบรรยากาศเรื่องของการศึกษาทางด้านนี่แหละครับเรื่องของตัวถ้ำต่างๆให้ทุกคนได้เบิ่งครับซึ่งดูแล้วใช้เวลานานมากนะครับกว่าที่จะเป็นลักษณะของหินงอกหินย้อยที่มีความสวยงามขนาดนี้นะครับผมนะครับผมนี่แหละเป็นธรรมชาติที่หลายๆคน นามานานนะครับนะที่ทุกคนได้เห็นวันนี้นะครับ นี่ครับโอ้สวยงามครับทุกคนครับสวยงามจริงครับผมนะ เป็นอีกภาพหนึ่งเนาะที่เราได้ไปเห็นแล้วแบบอยากให้ทุกคนได้เนี่ยครับโอ้เป็นลักษณะรูปร่างต่างๆกันนะซึ่งมีความสวยงามนะครับถ้าเราได้สัมผัสของจริงนี้จะเห็นรู้สึกถึงความแบบนะความสวยงามจริงๆนะครับนะฮะเป็นลักษณะของกันนะครับพี่น้องคนครับเดินเข้ามาในถ้ำนะครับผมก็จะมีเรื่องของไฟที่ส่องสว่างทางนะครับผมเนาะให้เห็นเรื่องของหินงอกและหินย้อยนะครับ ผมเกิดก็มีรูปร่างที่แตกต่างกันนะครับนะหินงอกหินย้อยนะครับผมนะครับเนี่ยเดินเข้าไปข้างในครับ ซึ่งทางถ้ำก็จะมีไฟส่องสว่างให้ทุกคนได้เดินทางไปเห็นถึงความสวยงามการกัดเซาะของตัวน้ำที่ไหลลงมาครับขอบคุณทุกการรับชมและก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และมีความรู้ให้กับทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมวันนี้นะครับขอบคุณครับผมมัน มันน่าสนใจนะครับน่าศึกษาดูนะครับผมเรื่องของทางด้านเนาะเรื่องของตัวเรื่องหินต่างๆนะครับนะให้ทุกคนได้เห็นวันนี้บุญเรียงเสียงใสได้อ่านกระซอกของตัวน้ำที่ไหลลงมาครับขอบคุณทุกการรับชมและก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และมีความรู้ให้กับทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมวันนี้นะครับขอบคุณครับผม ธรรมชาติที่สวยงามมีหลายๆที่ให้ทุกคนได้ไปชมและไปเบิ่งกันที่เราทุกคนครับวันนี้บุญเลี้ยงเสียงใสจะให้ทุกคนได้เห็นสัมผัสบรรยากาศหนึ่งกระซอกของตัวน้ำที่ไหลลงมาครับขอบคุณทุกการรับชมและก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และมีความรู้ให้กับทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมวันนี้นะครับขอบคุณครับผมที่ดูแล้วมีความสวยงามอย่างยิ่งครับมาดูภายในบริเวณถ้ำแห่งหนึ่งครับผม ที่ดูแล้วครับมีหินงอกและหินย้อยเกิดขึ้นนะครับ นี่คือละข้างๆเนาะข้างๆผนังของถ้ำนะครับเนาะให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมก็จะเป็นนี่คือละข้างๆเนาะข้างๆผนังของถ้ำนะครับเนาะให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมก็จะเป็นเกิดก็มีรูปร่างที่แตกต่างกันนะครับนะหินงอกหินย้อยนะครับผมนะครับเนี่ยเดินเข้าไปข้างในครับ ซึ่งทางถ้ำก็จะมีไฟส่องสว่างให้ทุกคนได้เดินทางไปเห็นถึงความสวยงามเกิดก็มีรูปร่างที่แตกต่างกันนะครับนะหินงอกหินย้อยนะครับผมนะครับเนี่ยเดินเข้าไปข้างในครับ ซึ่งทางถ้ำก็จะมีไฟส่องสว่างให้ทุกคนได้เดินทางไปเห็นถึงความสวยงามเนี่ยครับเป็นลักษณะรูปร่างต่างๆกันนะซึ่งมีความสวยงามนะครับถ้าเราได้สัมผัสได้ของจริงนี้จะเห็นรู้สึกถึงความแบบนะความสวยงามจริงๆนะครับนะฮะเป็นลักษณะของเนี่ยครับเป็นลักษณะรูปร่างต่างๆกันนะซึ่งมีความสวยงามนะครับถ้าเราได้สัมผัสได้ของจริงนี้จะเห็นรู้สึกถึงความแบบนะความสวยงามจริงๆนะครับนะฮะเป็นลักษณะของเนี่ยครับเป็นลักษณะรูปร่างต่างๆกันนะซึ่งมีความสวยงามนะครับถ้าเราได้สัมผัสได้ของจริงนี้จะเห็นรู้สึกถึงความแบบนะความสวยงามจริงๆนะครับนะฮะเป็นลักษณะของอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมวันนี้บุญเลี้ยงถือโอกาสเอามาให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ามีความสวยงามแบบไหนแล้วก็เป็นสิ่งที่เรา ต้องเรียนรู้ไว้ที่ดูแล้วมีความสวยงามอย่างยิ่งครับมาดูภายในบริเวณถ้ำแห่งหนึ่งครับผม ที่ดูแล้วครับมีหินงอกและหินย้อยเกิดขึ้นนะครับบรรยากาศเรื่องของการศึกษาทางด้านนี่แหละครับเรื่องของตัวถ้ำต่างๆให้ทุกคนได้เบิ่งครับซึ่งดูแล้วใช้เวลานานมากนะครับกว่าที่จะเป็นลักษณะของหินงอกหินย้อยที่มีความสวยงามขนาดนี้นะครับผมนะครับผมนี่แหละเป็นธรรมชาติที่หลายๆคนสองข้างทางที่เราเดินเข้าไปนะครับทุกคนครับ นะฮะโอ้โหนะครับผมนะเป็นรูปร่างนะเกิดการกัดเซาะของน้ำสมัยแต่ก่อนก็เกิดแบบมีเรื่องของน้ำมันน่าสนใจนะครับน่าศึกษาดูนะครับผมเรื่องของทางด้านเนาะเรื่องของตัวเรื่องหินต่างๆนะครับนะให้ทุกคนได้เห็นวันนี้บุญเรียงเสียงใสได้ซึ่งดูแล้วใช้เวลานานมากนะครับกว่าที่จะเป็นลักษณะของหินงอกหินย้อยที่มีความสวยงามขนาดนี้นะครับผมนะครับผมนี่แหละเป็นธรรมชาติที่หลายๆคนนามานานนะครับนะที่ทุกคนได้เห็นวันนี้นะครับ นี่ครับโอ้สวยงามครับทุกคนครับสวยงามจริงครับผมนะ เป็นอีกภาพหนึ่งเนาะที่เราได้ไปเห็นแล้วแบบอยากให้ทุกคนได้บรรยากาศเรื่องของการศึกษาทางด้านนี่แหละครับเรื่องของตัวถ้ำต่างๆให้ทุกคนได้เบิ่งครับเป็นไงครับดีไหมครับผมมันนี่เป็นส่วนหนึ่งที่หลายๆคนที่ได้เห็นแล้วว่ามีความสวยงามทางธรรมชาตินะครับผมที่บุญเรียงเห็นเรื่องหินงอกและหินย้อยนะครับผมมีการเนี่ยครับโอ้เป็นลักษณะรูปร่างต่างๆกันนะซึ่งมีความสวยงามนะครับถ้าเราได้สัมผัสได้ของจริงนี้จะเห็นรู้สึกถึงความแบบ นะความสวยงามจริงๆนะครับนะฮะเป็นลักษณะของหินเกิดก็มีรูปร่างที่แตกต่างกันนะครับนะหินงอกหินย้อยนะครับผมนะครับเนี่ยเดินเข้าไปข้างในครับ ซึ่งทางถ้ำก็จะมีไฟส่องสว่างให้ทุกคนได้เดินทางไปเห็นถึงความสวยงามของบรรยากาศเรื่องของการศึกษาทางด้านนี่แหละครับเรื่องของตัวถ้ำต่างๆให้ทุกคนได้เบิ่งครับร่างแบบไหนที่เราจินตนาการเอานะครับเห็นไหมครับผม เดินเข้ามาแล้วครับผมเดินเข้ามาแล้วโอ้ฮะนะ ยิ่งเข้ามาลึกๆก็จะดูถึงความสวยงามนะครับ เนี่ยครับโอ้เป็นลักษณะรูปร่างต่างๆกันนะซึ่งมีความสวยงามนะครับถ้าเราได้สัมผัสได้ของจริงนี้จะเห็นรู้สึกถึงความแบบนะความสวยงามจริงๆนะครับนะฮะเป็นลักษณะของในเรื่องของ สิ่งที่อยู่รอบกายของเขาทุกคนครับนี่แหละครับเห็นไหมเป็นรูปร่างต่างๆลักษณะของหินปูนนะหินปูนนะครับเป็นหินปูนแล้วก็จะ มีการกัดเซาะของภายในของตัวถ้ำเองนะครับผม เนี่ยครับโอ้เป็นลักษณะรูปร่างต่างๆกันนะซึ่งมีความสวยงามนะครับถ้าเราได้สัมผัสได้ของจริงนี้จะเห็นรู้สึกถึงความแบบนะความสวยงามจริงๆนะครับนะฮะเป็นลักษณะของหินย้อยลงมาครับซึ่งหินย้อยทีหลังก็จะมีน้ำที่หยดลงมานะครับผมนะ เขาก็เรียกว่าเป็นหินที่ มีการ อายุยาว ธรรมชาติที่สวยงามมีหลายๆที่ให้ทุกคนได้ไปชมและไปเบิ่งกันที่เราทุกคนครับวันนี้บุญเลี้ยงเสียงใสจะให้ทุกคนได้เห็นสัมผัสบรรยากาศหนึ่งที่ดูแล้วมีความสวยงามอย่างยิ่งครับมาดูภายในบริเวณถ้ำแห่งหนึ่งครับผม ที่ดูแล้วครับมีหินงอกและหินย้อยเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะของหินปูนนะหินปูนนะครับเป็นหินปูนแล้วก็จะ มีการกัดเซาะของภายในของตัวถ้ำเองนะครับผม อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมวันนี้บุญเลี้ยงถือโอกาสเอามาให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ามีความสวยงามแบบไหนแล้วก็เป็นสิ่งที่เรา ต้องเรียนรู้ไว้เห็นถึงความ สวยงามภายในถ้ำแห่งนี้นะครับนี่นะครับรูปร่างของหินที่หินย้อยลงมาครับซึ่งหินย้อยทีหลังก็จะมีน้ำที่หยดลงมานะครับผมนะ เขาก็เรียกว่าเป็นหินที่ มีการ อายุยาวลักษณะของหินปูนนะหินปูนนะครับเป็นหินปูนแล้วก็จะ มีการกัดเซาะของภายในของตัวถ้ำเองนะครับผม นะครับเป็นลวดลายต่างๆครับลวดลายนี่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งไม่ได้ไปเกิดจากการที่มนุษย์เราทำขึ้นมาเป็นความสวยงามของธรรมชาตินะครับที่ใครเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขกันนะครับพี่น้องคนครับเดินเข้ามาในถ้ำนะครับผมก็จะมีเรื่องของไฟที่ส่องสว่างทางนะครับผมเนาะให้เห็นเรื่องของหินงอกและหินย้อยนะครับ ผมร่างแบบไหนที่เราจินตนาการเอานะครับเห็นไหมครับผม เดินเข้ามาแล้วครับผมเดินเข้ามาแล้วโอ้ฮะนะ ยิ่งเข้ามาลึกๆก็จะดูถึงความสวยงามนะครับ น้ำเข้ามาในถ้ำแห่งนี้นะครับผมมีการกัดเซาะของน้ำนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมนะอู้ตรงนี้ครับเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็นรูปร่างนะให้ทุกคนได้เห็นนะครับคล้ายๆกับ รู้สึกดูแล้วใช้เวลานานมากนะครับกว่าที่จะเป็นลักษณะของหินงอกหินย้อยที่มีความสวยงามขนาดนี้นะครับผมนะครับผมนี่แหละเป็นธรรมชาติที่หลายๆคนในเรื่องของ สิ่งที่อยู่รอบกายของเขาทุกคนครับนี่แหละครับเห็นไหมเป็นรูปร่างต่างๆในการที่ได้ดูความสวยงามที่เกิดขึ้นจากการที่เราไปเดินดูในถ้ำแห่งนี้นะครับ เนี่ยครับเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยครับผมยิ่งเข้าไปลึกๆก็จะรู้สึกว่าโอ้แบบในเรื่องของ สิ่งที่อยู่รอบกายของเขาทุกคนครับนี่แหละครับเห็นไหมเป็นรูปร่างต่างๆลักษณะของหินปูนนะหินปูนนะครับเป็นหินปูนแล้วก็จะ มีการกัดเซาะของภายในของตัวถ้ำเองนะครับผม เป็นลักษณะของหินปูนนะหินปูนนะครับเป็นหินปูนแล้วก็จะ มีการกัดเซาะของภาย